ส่องภาพปัจจุบัน สิบ อดีตพระเอกดัง จากละครจักร ๆ วงศ์ ๆ แห่งยุค เก้าสิบ ยังจำพวกเขาได้หรือเปล่า หนึ่ง คุณบอย ปิยรัตน์ หรือบอย สพล ชนนวี อดีตพระเอกละครพื้นบ้านที่โด่งดังจากละครนางสิบสอง พระสุทนมโนรา แก้วหน้าม้า และสี่ยอดกุมารเป็นต้น สอง คุณหนึ่งมาริศ พระเอกชื่อดังในอดีตที่มีผลงานมากมายตั้งแต่สมัย ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว โดยมีผลงานเด่นที่ละครพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ขวานฟ้าหน้าดำ ลักษณะวงศ์ โหรวิชัยคาวี และสี่ยอดกุมารเป็นต้น สาม คุณโฟน คทาวุฒิ พระเอกชื่อดังในอดีตที่มีผลงานมากมายอาทิเทพสามฤดู ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรตติ้งละครจักร ๆ วงศ์ ๆ นั้นถือเป็นเรตติ้งที่ดีมากเลยทีเดียว สี่ คุณอ้น รัตติพงษ์ ภู่มาลี พระเอกชื่อดังในอดีตที่มีผลงานละครพื้นบ้านอีกมากมายหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นยอพระกิน เกาะกายสิทธิ์ ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง และยังเป็นอดีตคู่จิ้นของซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ จากละครเรื่องพลับพลึงสีชมพูในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่นเอง ห้า คุณติ๊ก ฉัตรมงคลบำเพ็ญ อดีตพระเอกและนักแสดงชื่อดังที่ฝากผลงานละครดังไว้มากมาย เช่นปลายฝนต้นหนาว ดาวพระศุกร์ ไกรทอง เกาะเพชรเจ็ดสี ลูกที่ถูกลืม ดาบเจ็ดสี มณีเจ็ดแสง เป็นต้น ปัจจุบันคุณติ๊กอายุ ห้าสิบสอง ปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม หก คุณเจมส์ เลอสันต์ คงเจริญ อดีตพระเอกละครพื้นบ้าน มีผลงานละครอาทิเช่น เทพสามฤดู รับบทพระพิรุณ กุลาแสนสวย รับบทองค์ชายวิจิตรจินดา พระทินวงศ์ ตุ๊กตาทอง สิงหไกรภพ เกาะกายสิทธิ์ และชัยเชษฐ์ เจ็ด คุณฟิว กิตติวงศ์ โพปี อดีตพระเอกละครพื้นบ้านที่ฝากผลงานละครดังไว้มากมาย เช่นละครเรื่องตุ๊กตาทอง ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ชัยเชษฐ์ จันทร์สุริยคาต ปัจจุบันคุณฟิวอายุ สามสิบสอง ปีแล้วนั่นเองครับ แปด คุณต้น วรนันท์ พร้อมมูล อดีตพระเอกละครจักร ๆ วงศ์ ๆ ที่ฝากผลงานละครดังไว้มากมาย เช่นเกาะกายสิทธิ์ สังทอง เทพสังวาล ยอพระกิน แก้วหน้าม้า และดินน้ำลมไฟ เก้า คุณต้าพศิน ศรีธรรม อดีตพระเอกหน้าตี๋แห่งละครจักร ๆ วงศ์ ๆ ที่ฝากผลงานละครดังไว้อาทิเรื่อง บัวแก้วจักรกลด สังทอง ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง เจ้าหญิงแตงอ่อน ปัจจุบันคุณต้าพศินได้แต่งงานกับนางเอกคู่ขวัญแห่งละครจักร ๆ วงศ์ ๆ อย่างคุณอ้อมปัทมาภรณ์ และทั้งสองก็มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วสองคนนั่นเอง ปิดท้ายกันที่คุณต้น พลกฤษ จักรสุวรรณ อดีตพระเอกละครพื้นบ้านที่ชาวยุค เก้าสิบ ไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มคนนี้ เพราะตอนนั้นเขาคือพระเอกแห่งละครจักร ๆ วงศ์ ๆ ที่ฝากผลงานละครดังไว้มากมาย อาทิเรื่องดินน้ำลมไฟ ไกรทอง สิงหะไกรภพ เกาะเพชรเจ็ดสี อุทัยเทวี เทพสามฤดู สังทอง และอีกมากมายหลายเรื่องเลยทีเดียว ปัจจุบันคุณต้นได้ผันตัวไปทำธุรกิจขายข้าวกล่องและแหนม แถมเจ้าตัวนั้นยังเป็นคนส่งอีกด้วยนั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ